แม่ คุณครู เพื่อนเพื่อนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงนิตยากุลสำรูนเรียนอยู่ชั้นอนุบาลสามทับสามค่ะ วันนี้หนูและเพื่อนเพื่อนจะมาทำการแสดงในชุดต่อเต่า ดอทคอม ซึ่งในเนื้อหาการแสดง จะเป็นการใช้ภาษาอย่างหลากหลาย ที่แสดงถึงความทันสมัยทางเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ อันเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ การเป็นสุดยอดผู้นำอาเซียนในโอกาสต่อไป เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ยาวมาก
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดอาเซียนเลยฮะ
ยาวมาก
จำโดยไม่มีสคริปต์นะฮะอนุบาลสามทับสองโอเคครับ ไปเลย
โอ้ มีงานด้วย
เด็กๆร้องได้ร้องไปด้วยเลยนะคะ ดังๆเลยค่ะร้องดังๆเลย